ก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะฮะรวมถึงชาวไทยที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าแห่มาชมความสวยงามของสวนดอกไม้ในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็หลายหลายคนนะคะในช่วงหน้าหนาวปลายปีแบบนี้เนี่ยจุดหมายของหลายคนก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่เชียงใหม่เหมือนกันค่ะเขาบอกว่ามันสวยงามมากๆเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความงามเป็นสวนดอกไม้นะคะอยู่ที่อำเภอแม่ริมเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเงินสะพัดทั้งเจ้าของสวนแล้วก็รวมไปถึงสี่ล้อแดงด้วยค่ะ ช่วงวันหยุดยาวหน้าหนาวแบบนี้นะคะนักท่องเที่ยวก็จากต่างจังหวัดนะคะก็พากันเดินทางไปด้วยรถส่วนตัวแล้วก็ไปแบบเหมารถสี่ล้อแดงนะคะเดินทางไปท่องเที่ยวที่สวนดอกไม้ชื่อว่าสวนลุงรนค่ะที่ปลูกไม้ดอกนานาพันธุ์ในพื้นที่10ไร่อยู่เป็นหมู่บ้านดอนตันนะคะที่ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าไปกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะเพื่อไปเล็ดดอกเวอร์บิน่าดอกสร้อยไก่ดอกลิ้นมังกรในที่สวนเนี่ยบอกว่าช่วงหน้าวันหยุดอย่างนี้นะคะมีเงินสะพัดหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนอกจากรถรับจ้างสี่ล้อแดงจำนวน4คันพากันขึ้นไปท่องเที่ยวบนสวนดอกนอนค้างกันที่รีสอร์ทบนดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมโดยคิดเหมานะคะก็เป็นคันคันละ 4,000 บาทถือว่าไม่แพงนะคะแต่ละแห่งเนี่ยเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันอยู่ห่างไกลกันแล้วก็เส้นทางเนี่ยเป็นทางขึ้นลงภูเขาคนขับนะคะต้องใช้ความชำนาญแล้วก็คาดนะคะว่าช่วงวันหยุดยาว3วันนี้จะมีพี่น้องประชาชนรวมไปถึงผู้ปกครองเนี่ยมาส่งบุตรหลานสอบบรรจุข้าราชการท้องถิ่น พัดเข้าไปมากๆเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า 50,000 คนเลยทีเดียวผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ก็เชื่อว่าจะมีเงินสะพัดอยู่หลายล้านบาททั้งที่พักร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงรถรับจ้างบางรายที่ถูกจองคิวล่วงหน้ายาวข้ามไปถึงปีหน้า 2565 เลยค่ะ